สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อเก่งนะครับ
พี่เก่งเนาะขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ
ครับผม
ค่ะพี่เก่งหลังจากเรียนมา1วันแล้วอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มันทำให้เราอะ มีมิติการขายที่อีกแบบหนึ่งนะครับที่เราจะสามารถแบบ
อ๋อ
ขายอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยได้ไวขึ้น
อ๋อ
โดยผ่านระบบที่อาจารย์สอน
อืมเรียกได้ว่าตอบโจทย์ความต้องการของเราใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะอืมมันเหมือนกับว่าตอนนี้คือ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมคะถ้าเราจะโฆษณาแบบเดิมๆมันก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ มัน ก็จะช้ามันไม่ได้ผลเนาะ
อืม
แต่ที่ของอาจารย์เนี่ยนอกจากอาจารย์จะสอนเรื่องของเทคโนโลยีแล้วอ่ะมันยังเป็นเทคโนโลยีที่ใช้กับแบบการขายอสังหา
ค่ะ ค่ะ อืมโดยตรง
ริมทรัพย์โดยตรงเลยอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ทีนี้อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ยังลังเลที่จะเข้ามาเรียนในคอร์สนี้บ้างอะคะ
อ๋อ ก็สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับก็ทีแรกเนี่ยผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่ลังเล
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่แน่ใจก็ถามถามแล้วถามอีกนะครับถามเพื่อนๆคนรอบข้างว่า
ค่ะ
มีใครเคยไปเรียนไหมถามมาทางแอดมินว่ามีแบบอะไรที่มันจะยืนยันไหมอย่างเงี้ยครับเขาก็ส่งลิงก์อะไรมาให้เยอะแยะมากมายนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles>
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผมรู้สึกคุ้มตั้งแต่ประมาณ1ชั่วโมงแรกที่มาแล้วอะครับว่าโอเคมันใช่
อืมค่ะ ค่ะโอเค
ครับ มันตอบโจทย์ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่เก่งมากขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ